โย สวัสดีน้องรัก คลิปนี้ก็จะเป็นคลิปที่ผมอยากจะมาเล่าให้ทุกคนได้ฟังกันนะ และคลิปแบบนี้แน่นอนครับว่าผมไม่มีสคริปต์ในการเขียนเล่าเรื่อง กูเล่าสด แต่เอาเป็นว่าเรื่องที่ผมกำลังจะเล่าอยู่เนี่ย กูน่าจะจำได้อยู่นะน้องรัก ถ้าอยากฟังเรื่องเล่าคลิปนี้เนี่ยอย่าลืมกดไลค์ด้วยนะน้องรัก มึงอย่าลืมเถอะ กูขอร้องกูอยากได้ไลค์ วิวกูก็ตกแล้ว กูไม่อยากทำ YouTube แล้วเนี่ยตอนเนี้ย ถ้ากดไลค์แล้วก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ ประสบการณ์เป็น CEO บริหารแมปขนมโตเกียว เอาล่ะน้องรักสำหรับใครที่ยังไม่ได้ดูคลิป 2 คลิปนี้นะ แนะนำว่าต้องดูก่อนแล้วค่อยมาดูคลิปนี้ ถ้าพวกมึงดู 2 คลิปนี้เสร็จแล้วก็ไป หลังจากที่เราเคลียร์ปัญหากับขยะมาเรียบร้อยแล้วนะน้องรัก ท้ายคลิป EP 2เนี่ยมันฟังเหมือนจะดีใช่ไหมแต่ว่าความเป็นจริงมันสวนทางกันเลยน้องรัก ตอนนั้นเนี่ยถ้าจำไม่ผิดนะกูได้สคริปต์มาเพิ่มประมาณ 3-4 คน แรกๆผมกับไอเต้ยเนี่ยก็แจกจ่ายงานให้สคริปต์ทำงานกัน แต่พอเวลาผ่านไปเรื่อยๆเรื่อยๆมันเหมือนพวกเราเนี่ยย่ำอยู่กับที่ครับไม่มีอะไรพัฒนาเลย และแล้ว scripter ก็ออกไปทีละคน 2 คน 3 คนจนเหลือแค่ผมกับไอเต้ย ซึ่งตรงนี้ผมไม่ได้ว่าสคริปต์อะไรทางนั้นนะน้องรัก มันก็เป็นความผิดของผมและไอเต้ยด้วยที่ไม่ได้มาคุมงานอะไรขนาดนั้น ผมกับไอเต้ยเนี่ยมีงานที่ต้องทำประจำอยู่แล้วนะ อย่างกูเนี่ยกูทำ YouTube แม่งก็หนักพอแล้วนะน้องรัก แต่ว่าผมกับไอเต้ยเนี่ยมันก็ผิดนะน้องรัก เพราะว่ามึงตัดสินใจที่จะทำ map แล้ว มึงก็ควรจะมีเวลาให้ ผมกับไอเต้ยก็มานั่งคุยในดิสกันครับ ประชุมกันจริงจังเลย 2 คน ก็ถามมันไปว่ามึงอ่ะจะหยุดหรือจะยอมแพ้แล้ว ตอนนี้เราไม่เหลือพนักงานอะไรทั้งนั้น เรามีแค่โมเดลกับ map ไอเต้ยก็ตอบมาว่าขอลุยต่อจะไม่มีวันยอมแพ้ในเมื่อเพื่อนไม่ยอมแพ้กูก็ไม่ยอมแพ้ครับน้องรัก ผมเนี่ยไปนั่งงมหา scripter ที่เขารับงานกันนะ บางคนทักไปแล้วก็ไม่ตอบ ทักไปแล้วไม่รับงาน เอาตรงๆนะน้องรักแทบไม่มีเลยอะคือมันมืดแปดด้านมากเลยอะน้องรัก คือมึงเข้าใจคนที่อยากทำเกมไหมแต่มันไม่มี scripter ให้เราอะจนกระทั่งเนี่ยมีอยู่วันหนึ่งเนี่ยที่ผมไปเจอคนหนึ่งที่รับเขียนสคริปต์ด้วยกันนะน้องรัก ผมจะเรียกเขาว่ายูกิบอกเลยว่าตัวละครนี้สำคัญต่อเรื่องนี้มากน้องรัก คือผมเจอยูกิครั้งแรกเนี่ยผมเห็นว่าเขาเนี่ยรับเขียนสคริปต์ได้หมดเลยนะน้องรัก ผมก็เลยลองจ้างงานเขาดูหนึ่งงาน กูจำได้ว่ากูจ้างให้น้องเขาเนี่ยทำเวลาร้านค้าสุ่มขายอาวุธเนี่ยแหละ ฮัลโหลน้องชายเองคิดกี่บาทวะ300โอเคกูจ้าง แล้วหลังจากนั้นผมก็รอดูผลงานของน้องนะ ปรากฏว่าน้องทำงานไวมากเลยน้องรัก แป๊บเดียวกูได้แล้ว มันทำให้ผมเนี่ยประทับใจน้องยูกิมาก พอผมรู้ว่าน้องยูกิไม่ธรรมดาเนี่ย ผมก็เลยยื่นข้อเสนอ สัญญาทำงานหนทางแห่งความสำเร็จแมวบางตา กูตั้งชื่อมั่วไม่ต้องสนใจหรอก สรุปง่ายๆก็คือกูเนี่ยชวนยูกิว่าจะมาทำเขียนสคริปต์ให้ map กูไหม ซึ่งก่อนหน้านี้ผมเห็นว่ายูกิเนี่ยคอมกากมาก ก็เลยยื่นข้อเสนอไปว่าเดี๋ยวจะซื้อคอมให้1เครื่อง แต่ต้องมาทำ map ขนมโตเกียวให้ผม ได้พี่ผมตกลง สวยน้องรัก หลังจากนั้นเนี่ยผมกับไอเตยก็ดึงตัวน้องมาทำงานให้กับผม พร้อมกับซื้อคอมให้1เครื่อง แล้วข้อดีของยูกิเลยนะน้องรักคือน้องเขาไม่ได้เรียนต่อแล้ว เขามีเวลาว่างที่จะทำ map ให้ผมทั้งวันเลยนะ แต่ไม่ใช่ให้ทำทุกวันเลยนะน้องรักวันหยุดวันพักกูก็มีให้น้อง แล้วพอเราสองคนได้สคริปต์มาแล้วเนี่ยผมกับไอเตยก็ขอสู้ครั้งสุดท้ายเลยกันนะ ผมเนี่ยให้น้องเนี่ยดูสคริปต์ของไอ UGO น้องยูกิเนี่ยก็ดูสคริปต์เก่าของ map ผมไปสักพักนะ แล้วก็พูดมาว่าเฮียอะไรวะเนี่ยพี่เดี๋ยวผมเขียนให้ใหม่ดีกว่าครับ พอรู้ว่าน้องยูกิเนี่ยจะทำให้ใหม่หมดเลยเนี่ยผมก็เลยส่งโมเดลกับ map ให้น้องเอาไปประกอบรวมร่างให้เป็น map Kanom Tokyo แล้วไม่น่าเชื่อเลยน้องรักว่าน้องยูกิเนี่ยทำงานเร็วมาก คือมันเดินหน้าเร็วมากอะน้องรัก ตั้งแต่มีน้องยูกิเข้ามาเนี่ย map Kanom Tokyo ในตอนนั้นเนี่ยก็เริ่มมีหวังขึ้นมาแล้วน้องรัก พอกูเห็นว่า map มันมาดีแล้วเนี่ยกูก็เลยไปดึงเพื่อนที่ชื่อว่าไอ้บอสเนี่ยมาช่วยคุมงาน พร้อมกับยัดค่าจ้างมันปิดปาก แต่ผมบอกเลยนะน้องรักเราเจอปัญหาหลายอย่างมากกว่าจะเปิด map Kanom Tokyo ได้เนี่ยกูบอกตรงๆนะกูพูดจริงๆนะแม่งโคตรยากเลยอะไม่ใช่แบบว่าพวกมึงจ่ายเงินแล้วมันจะได้งานเลยอะมันไม่มีอะไรง่ายสักอย่างเลยเว้ยน้องรักแล้วที่มันยากไปเลยเนี่ยผมต้องเน้นย้ำเลยนะ ว่าพวกเราเนี่ยคือมือใหม่ในการทำ map ประสบการณ์ทำ map เนี่ยผมไม่มีเลย มันก็เลยจะยากตรงนี้ด้วย แต่กูถามพวกมึงหน่อยว่าถ้าไม่ลองทำเนี่ยมันจะมีประสบการณ์ไหมนั่นแหละน้องรักกูไม่ยอมแพ้กูทำต่อ ผมกับไอ้เต้ยและก็ไอ้บอสเนี่ยก็ช่วยกัน run วงการนี้เลยครับน้องรักช่วยกันแจกจ่ายงานกัน ถ้ามึงยังจำได้ตอนที่กูไลฟ์ครั้งแรกแล้วเปิดให้พวกมึงลองมาเล่น map กูเนี่ยพวกเราเจอ bug เป็นร้อยเลย ตอนแรกที่พวกกูเจอ bug กันเนี่ยแม่งโคตรท้อเลยนะน้องรักแต่ก็นั่นแหละน้องรักเราต้องแก้ไปเรื่อยๆ พอเราเจอ bug อะไรเนี่ยผมก็ให้เต้ยเนี่ยจดไว้แล้วก็ส่งให้น้องยูกิเนี่ยเป็นคนแก้ ช่วยกันดูอ่ะน้องรักเจอแก้วนเจอแก้วนเจอแก้วนใช้ชีวิตอยู่อย่างนั้นแหละ แล้วพอคิดว่า map เนี่ยมันเริ่มดีระดับหนึ่งเนี่ยเราก็เปิดรับ tester น้องรัก ตอนแรกเนี่ยก็มีคนสมัครมาเยอะอยู่นะน้องรักแต่เอาเข้าจริงแล้วเนี่ยเหลือ tester ไม่กี่คนเองนะ ส่วนใหญ่สมัครมาเพื่อที่จะอยากเล่นก่อนแต่ไม่ได้ช่วยอะไรเลย บางคนก็สมัครมาแล้วก็ไม่เล่น มึงจะสมัครทำก็ถือว่าโชคดีนะน้องรักเพราะกูเนี่ยได้ tester ดีมาคนหนึ่งก็คือน้องไนท์นั่นแหละน้องรักเนี่ยคนนี้แหละหา bug โคตรเก่งเลย ต้องขอบคุณน้องเขามากเลยนะ แล้วก็ขอบคุณ tester หลายคนที่ช่วยกันบอกให้พัฒนา map ไปทางไหนด้วย ซึ่งทางผมเนี่ยก็รับฟังแล้วก็แก้ไขนะน้องรัก แต่การแก้ไขเนี่ยมันต้องดูหลายอย่างด้วยนะน้องรัก คือกูกับไอเต้ยเนี่ยต้องคัดกรองกันอีกทีอะว่าถ้าแก้เนี่ยมันจะดีไหมอยากให้เพิ่มอันนี้มันควรจะเพิ่มดีไหมไหนดูดิให้เพิ่มอะไร บอสยังโอมเฮียอะไรมันคือจะบอกว่า 1 ปีที่ผ่านมาเนี่ย map เราแทบไม่เดินหน้าเลย ตั้งแต่พวกเราได้น้องยูกิมาเนี่ยจากห้องมืดๆมันก็เริ่มสว่างทีละดวงทีละดวง แล้วก็มาถึงวันที่ใกล้จะเปิด map คือแม่งเริ่มมาจากศูนย์เว้ยน้องรัก เหมือนกับผู้เล่นในเกม Sword of Justice ที่ต้องเริ่มจากศูนย์เหมือนกันน้องรัก ทุกก้าวก็คือการพิสูจน์ตัวเอง งงอะดิงงมาเดี๋ยวกูอธิบายให้ฟัง คือในการทำเกมของเราเนี่ยน้องรักมันต้องผจญภัยอะไรห หลาย ๆ อย่างกว่ากูจะได้ map เท่านี้มันก็เหมือนกับการผจญภัยของเหล่าจอมยุทธในเกม Sword of Justice ในเกมนี้เลยนะน้องรักมึงเนี่ยจะได้รับบทเป็นจอมยุทธฝึกหัดที่ต้องสำรวจโลกกว้างมันกว้างจริง ๆ นะเว้ยกูไม่ได้โม้คือมึงเนี่ยอยากจะทำอะไรในเกมก็ได้นะมันเป็นอิสระเลยในเกมอะไม่ว่าจะใช้วิชาตัวเบาปีนเขาและที่พิเศษกว่านั้นเลยนะน้องรักในเกมเนี่ยมีการปฏิสัมพันธ์กับ NPC ได้ด้วยนะ NPC ในเกมเนี่ยมันขับเคลื่อนด้วย AI โคตรเจ๋งอะบางครั้งเนี่ยเราวิ่งไปชน NPC มันก็จะแบบเฮ้ยมึงชนกูทำไมวะหรือถ้าเราโจมตีใส่มันเนี่ยมันก็จะบ่นใส่เราเว้ยน้องรักกูว่ามันก็ตลกดีนะสีสันในเกมเล็กน้อยรูปแบบการเล่นเนี่ยเราสามารถกำหนดเองได้เลยนะน้องรักไม่ต้องฟาร์มหนักบางคนเล่นสนุกกับการเล่นเนื้อเรื่องทำภารกิจตามเนื้อเรื่องไปนะหรือไม่ก็มึงจะไปเล่นสนุกกับการหากล่องสมบัติหรือว่าเล่นมินิเกมสนุกสนุกแต่กูบอกเลยว่าจุดเด่นอีกอย่างหนึ่งที่กูชอบมากเลยเนี่ยคือการปรับแต่งตัวละครมันละเอียดมากๆเลยเว้ยน้องรักเดี๋ยวกูจะลองแต่งให้ดูนะเลิศนอกจากการเลือกชุดเนี่ยก็ยังสามารถย้อมสีชุดได้แฟชั่นในเกมนี้จัดเต็มจัดอะแต่เกมนี้เนี่ยแฟชั่นไม่มีผลต่อการต่อสู้นะน้องรักดังนั้นเนี่ยราคามันเลยจับต้องได้นี่แหละครับน้องรักก็เหมือนกับจอมยุทธที่ต้องฝ่าฟันอุปสรรคมากมายกูขอฝากเกมนี้ไว้ด้วยนะน้องรักเล่นบน PC ก็ได้หรือจะในมือถือก็ได้เลยนะแต่ว่าแนะนำเล่นบน PC เนี่ยสามารถปรับภาพละเอียดได้สูงสุดมากเลยนะเล่นแล้วจะฟินมากภาพสวยเอาง่ายๆแล้วก็ทางนักพัฒนาเนี่ยได้รับฟัง feedback จากผู้เล่นจนทำให้เกิดการปรับแต่ง UI ต่างๆในเกมให้เหมาะสมกับผู้เล่นบน PC ใครสนใจเล่นเนี่ยโหลดใต้ description เลยนะน้องรักก่อนที่เราจะเปิด map กันเนี่ยเราก็เลือกวันที่จะเปิดไว้นะน้องรักเป็นวันที่3มกราจริงๆอ่ะตอนแรกเรายังไม่พร้อมที่จะเปิด map นะน้องรักเพราะว่าต้องแก้อะไรแล้วก็เพิ่มอะไรหลายอย่างมากแต่ผมกับไอเต้ยก็ประชุมกันแล้วว่าไม่อยากผิดคำสัญญาผมกับไอเต้ยแล้วก็ไอบอสแล้วก็น้องยูกิเนี่ยก็เลยรีบทำงานกันเลยครับน้องรักจริงๆก็มีหลายคนนะที่เตือนว่าถ้าไม่พร้อมเนี่ยอย่าเปิดแต่ทำไงได้อะให้คำสัญญาไปแล้วว่าจะเปิดวันนี้เราก็เลยสละเวลาชีวิตตัวเองเนี่ยมาตั้งใจทำงานเต็มที่เลยทำทุกวันเลยนะน้องรักนั่นก็เลยเป็นสาเหตุที่ทำให้กูเนี่ยลงคลิปช้าด้วยเพราะผมเนี่ยต้องมานั่งคุมงานกับไอเต้ยแล้วก็สั่งงานไหนจะเป็นคน brief skill อีกเดี๋ยวกูจะลองพูดนะว่ากว่าจะเป็นอาวุธชิ้นหนึ่งในเกมได้เนี่ยมันต้องผ่านขั้นตอนอะไรมาบ้างยกตัวอย่างเลยนะคูระในเกมกูเนี่ยคูระเนี่ยเราจะทำให้มันมี2โหมดตีไกลกับตีใกล้เราก็ต้องนึก skill ว่าแต่ละ skill เนี่ยเราจะทำอะไรนึกเสร็จแล้วเนี่ยเราก็จ้างปั้นโมเดลจ้างปั้นโมเดลเสร็จแล้วก็จ้างแอนิเมชันเสร็จแล้วเราก็ไปจ้าง VFX แล้วปิดท้ายด้วยสคริปต์แล้วก็จ้างทำเสียงผมมึงก็ลองดูนะว่ามันมีกี่ขั้นตอนอะแล้วแต่ละขั้นตอนเนี่ยมันต้องใช้เวลาด้วยนะเอาตรงๆเลยนะน้องรักโคตรนานแล้วไหนจะเรื่องตามงานอีกปัญหามันมีหลากหลายรูปแบบมากคือแม่งโคตรเหนื่อยเลยอะน้องรักกูโคตรท้อเลยอะตอนทำอะแต่ก็กัดฟันสู้นะถ้ากูทำคนเดียวแล้วไม่มีเตอร์นะกูขอตายพวกผมเนี่ยตั้งใจให้ map เนี่ยมันออกมาดีที่สุดเท่าที่จะทำได้แต่ก็ต้องพูดบอกกับทุกคนว่าพวกเราไม่มีประสบการณ์ด้านพวกนี้เลยแต่พวกเราเนี่ยตั้งใจทำมากเลยนะน้องรักเดี๋ยวพาไปดูบรรยากาศในการทำงานก่อนที่ map เราเนี่ยจะเปิดเขาดาวกัน
ดูให้พี่หน่อยดิน้องมัน
ผมว่าได้แล้วแหละพี่
เนี่ยเดี๋ยวเอาคาจิริให้พี่ตรวจด้วย
เออเดี๋ยวดูคาจิริดิอยากรู้ว่าเป็นไงวะแล้วก็เรื่องไอ้สลามอ่ะเอา ในกล่องอ่ะเอาไอ้ตัวนั้นออกได้แล้วไอ้มอนอ่ะมอนบักอ่ะเอาเป็นเศษสลามสีดำอ่ะที่แจ็คทำไว้อ่ะ
ตีเดี๋ยวเช็คหน้ากากนะเข้าใจเปล่า
ได้ครับพี่พร้อมลุยแล้วครับ
แล้วก็เดี๋ยวเต้ยส่งไฟล์มอนให้น้องหน่อย
ได้
แล้วก็เดี๋ยวต้องปรับ damage มอนให้เวล1ตีได้ด้วยแต่อาจจะแบบปางตายหน่อยเพราะมันเป็นเวล1วานไปปรับระบบสมดุลให้เรียบร้อยคงที่ฟอสฟอรัส
โอ้เดี๋ยวส่งสลาม economic เข้าไปนะ
โมเดลสลาม economic อย่าพึ่งเพื่อนส่ง economize ก่อน
โอเคเอาตีไปดูเอาผ้าพันคอคริสต์มาสกับสลามคริสต์มาส
คิดหมดพอแล้วก็เดี๋ยวเพิ่มบอสยังโอมด้วยตี
ครับผม
ก็ประมาณนี้นะน้องรักทำงานกันชิวๆแต่จริงใจกันแต่บางที่จังหวะที่เราต้องจริงจังกันเนี่ยเราก็มีบ้างนะแต่อันนี้พามาดูมุมตะมุตะมีนะกูไม่รู้ว่าคนอื่นเนี่ยทำงานกันยังไงนะแต่ผมเนี่ยทำงานชิวๆบ้างมีจริงจังบ้างบางจังหวะเนี่ยเราอยากให้ scripter เนี่ยคลายเครียดผ่อนคลายแบบไม่เครียดมากเกินไปอะน้องรักแล้วเวลาผมให้ scripter เนี่ยทำงานร่วมกันเนี่ยผมจะเน้นย้ำตลอดว่าเนี่ยอย่าอีโก้ใส่กันนะมีอะไรเนี่ยพูดคุยกันดีๆรับฟังความคิดเห็นแต่ละคนมีอะไรบอกพี่ด้วย scripter แต่ละคนเนี่ยจะมีอีโก้ของตัวเองอยู่ทาง map เราเนี่ยก็เลยจะไม่ได้รับ scripter ที่อีโก้นะน้องรักถึงแม้ว่ามึงจะเก่งแค่ไหนแต่ถ้ามึงอีโก้เนี่ยกูไม่เอาอยู่ดีแล้วก่อนถึงวันเขาดาวเนี่ยเราได้ทำการประชุมใหญ่ด้วยนะน้องรักผมเนี่ยได้เรียก scripter แล้วก็หลายฝ่ายเนี่ยมาคุยกันว่า map เราเนี่ยจะเปิดเขาดาวแล้วเช็ค bug อะไรทุกอย่างดีแล้วใช่ไหมแม้กระทั่งไปถาม scripter ว่าเนี่ย map มันพร้อมเปิดเล่นให้บริการได้หรือยังหลายเสียงก็ตอบมาว่าเนี่ยมันเล่นได้แล้ว bug แทบไม่มีแล้วด้วยจากที่ทางผมเนี่ยไปถามหลายฝ่ายมาแล้วเนี่ยส่วนใหญ่ไฟเขียวกันกูกับไอเต้ยก็เลยประกาศวันเขาดาวไปแล้วกูเนี่ยก็ให้บอสเนี่ยจัดเตรียมอัปเดตไว้รอด้วยมึงเข้าใจไหมเนี่ยบอสเดี๋ยวกูจะเล่าประสบการณ์ตอนที่กูเปิด map ครั้งแรกแล้วก็ live stream ให้พวกมึงฟังนะหลังจากที่กูขึ้นไลฟ์เนี่ยกูบอกเลยว่าหายนะของจริงกำลังจะมานะน้องรักซึ่งแน่นอนว่ากูบอกไปแล้วว่า map กูเนี่ยมันต้องเปิดเขาดาวก่อนแล้วก็ถึงเปิดเป็นเกมจริงพอถึงเวลาแล้วเนี่ยกูก็เริ่มขึ้นไลฟ์นะน้องรักแล้วหลังจากนั้นก็ไลฟ์ปกตินั่นแหละไม่มีดอกล้อเล่นแต่จริงๆมีระหว่างรอที่เวลาหมดเขาดาวเนี่ยผมก็นั่งคุยกับ FC ไปเรื่อยๆนะน้องรักเท่าที่กูจำได้เนี่ยมีเบคบอยมาอวยพรด้วยนะอุ้ยเป็นกำลังใจให้ครับอุ้ยเบคบอยมาอุ้ยขอบคุณครับขอบคุณครับอุ้ย
ใช่เหรอเฮ้ย เออ
เกมนี้มีเวฟ110ไอไหมแจ็ค
เวฟพอขอบคุณครับเจ้าของ map King Legacy สุดอันตรายหล่อเฟี้ยวกระเจียวเรืองแสงไปเล่นกันได้นะน้องรักสนุกจริงแล้วตามมาด้วยลุงพี่เฮ้ยเดี๋ยวกูเอาเพชรไปซ่อนก่อนเดี๋ยวลุงพี่เจอเพชรกู น่าจะรอดแล้วนะ ไม่เพชรกูแล้วหลังจากนั้นเวลาเขาดาวของเราเนี่ยก็หมดลงพอเวลาหมดลงแค่นั้นแหละน้องรักปัญหาใหญ่มาเลยแม่งบักเว้ยน้องรักต้องออกเข้าเกมใหม่เพื่อที่จะกลับไปสู่เกมหลักจริงๆแล้วพอกลับเข้าเกมหลักแล้วเนี่ยตีมอนไม่ได้ ทำ quest แล้วไม่ได้เวลแล้วก็ไม่ได้เงินคือ bug แม่งมาเยอะจัดเลยอะน้องรักคนเล่น 8,000 ถึง 12,000 เลยนะหลังบ้านที่โชว์อยู่อะบอกเลยว่าวันแรกที่เปิดเนี่ยคนเล่นเยอะมากเกินคาดจริงๆอะตอนแรกที่กูตั้งเป้าเนี่ยหลักร้อยคนเองนะที่ตอนแรกกูเนี่ยตั้งเป้าไว้ก็คือได้500คนเนี่ยกูพอใจแล้วแต่มันเกินคาดมากกว่านั้นเยอะเลยน้องรักกูก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะว่าตอนที่เปิดให้เล่นจริงๆอะ bug แม่งมาเยอะจัดเลยเว้ยผมไม่แน่ใจเหมือนกันว่าคนเนี่ยมันเข้ามาเยอะเกินหรืออะไรนะน้องรักทั้งๆที่ก่อนหน้านี้เรา test กันมาสักพักแล้วแล้วมันก็ไม่มีปัญหาอะไรด้วยหลังจากนั้นเนี่ยกูก็รับชะตากรรมเต็มๆเลยนะน้องรักไม่ว่าจะทั้ง donate ด่ากูคอมเมนต์ด่ากูคอมเมนต์โกรธกันแน่นอนน้องรักเราเป็นคนรับหน้าเราเป็น CEO เราก็ไปรับหน้าแทนน้องๆเดี๋ยวกูจะเล่าความรู้สึกให้ฟังนะตอนที่ bug มันมาเยอะจัดแล้วคนเนี่ยด่ากูกูอยากให้มึงลองคิดภาพผู้ชายตัวเล็กคนหนึ่งยืนอยู่ตรงกลางแล้วรอบๆเนี่ยมีคนเป็นพันเป็นหมื่นคนรอกระทืบกูคำเดียวน้องรักกูตายตัดภาพไปที่หลังบ้านของกูเนี่ยที่กูสั่งให้สคริปต์เนี่ยแก้ bug มึงลองจินตนาการห้องสี่เหลี่ยมห้องหนึ่งนะแล้วสัญญาณไฟเนี่ยแดงเถือกแต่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 น้องยูกิกับสคริปต์ที่เหลือเนี่ยนั่งแก้กันละงมเลยครับน้องรักบอกเลยโคตรปั่นป่วนเนี่ยน้องรักซึ่งเราก็ผ่านจุดนั้นมาได้ด้วยดีนะน้องรักถึงแม้ว่าจะมีบอกช้ำกันบ้างผมก็ขอโทษกับทางผู้เล่นไปด้วยว่าขอโทษนะที่มันมี bug อย่างนี้ถ้าไม่เปิด map เนี่ยเราจะไม่รู้ปัญหาพวกนี้เลยเราขอโทษจริงๆพวกเราเนี่ยเป็นมือใหม่แล้วผมก็ได้ให้โค้ดขอโทษไปด้วยเป็นของรางวัลเล็กๆน้อยๆสำหรับการขอโทษที่แบบวันแรกเปิดแล้วเนี่ยมัน bug แล้วก็มีหลายคอมเมนต์นะครับที่ด่าเกมพวกเราซึ่งตรงนี้ผมก็ไม่ได้ติดใจอะไรนะน้องรักมีชอบก็ต้องมีเกียรติเป็นเรื่องธรรมดาอยู่แล้วแต่ส่วนใหญ่เนี่ยเราจะเป็นคนรับฟังมากกว่าซึ่งพวกเราเนี่ยก็ได้เตรียมใจกันมาก่อนหน้านี้แล้วนะน้องรักว่าเราเนี่ยต้องโดนด่าแน่นอนบางคนเนี่ยก็ด่าแม่ผมแบบได้เจ็บใจมากเลยนะแต่เราทำอะไรไม่ได้แต่แค่อยากให้รู้ไว้ว่าเราเนี่ยไม่หยุดพัฒนาตลอดเรารับฟังทุกคอมเมนต์นะน้องรักบางคอมเมนต์ที่อยากให้ปรับเกมเนี่ยก็ดูเหมือนว่าจะแบบว่าเอาแต่ใจตัวเองไปหน่อยเราก็ต้องแบบคัดกรองดีๆน้องรักเราต้องคัดกรองอันที่มีประโยชน์ต่อ map เรามากที่สุดแล้วก็เป็นเสียงส่วนรวมนะไม่ใช่แบบคอมเมนต์เอาแต่ใจเราจะปรับให้เขาเนี่ยมันก็ไม่ได้เหมือนกันเอาง่ายๆนะน้องรักต้องฟังเสียงส่วนมากเนี่ยเป็นหลักแล้วก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่มาคอมเมนต์บอกทิศทางเกมว่าควรปรับอะไรยังไงเนี่ยขอบคุณมากเลยครับคือถ้ามึงอยากจะทำ map เนี่ยกูบอกเลยนะว่าจิตใจเนี่ยต้องเข้มแข็งนิดนึงนะต้องรับแรงกดดันจากผู้เล่นให้ได้อะคำด่าอย่างเงี้ยบางคนแม่งด่าพ่อกูตายเนี่ยพ่อกูทำอะไรผิดเนี่ยพ่อกูยังไม่ได้เขียนสคริปต์เลยอะตายซะแล้ว
เชื่อลูกฝากพัฒนาขนมโตเกียวต่อไปด้วย
คือที่กูอยากจะบอกกับพวกมึงเลยนะน้องรักคือ map กูเนี่ย map เปิดใหม่นะโอเคเดี๋ยวมันมีอะไรต้องแก้อีกเยอะเดี๋ยวเราจะแก้กันไปเรื่อยๆจนมันสมบูรณ์ที่สุดที่จะทำได้กูอยากจะขอโทษบางครั้งที่มันมี bug อะไรบ้างต่างๆขอโทษจริงๆกูก็ไม่อยากให้มันมีหรอกแต่มันต้องเจอไงมันต้องเจอมึงเข้าใจคำว่ามันต้องเจอไหมถ้าไม่เข้าใจเดี๋ยวกูให้น้องยูกิซัดเลยนะเอาเลยน้อง แล้วประสบการณ์เป็นผู้บริหาร Kanom Tokyo เนี่ยมันทำให้ผมเนี่ยได้รู้อะไรหลาย ๆ อย่างเกี่ยวกับการทำงานด้วยกันความสามัคคี การไม่อีโก้ใส่กันรับฟังความคิดเห็นของแต่ละคน ความเป็นทีมเวิร์กบอกเลยคำว่าทีมเวิร์กเนี่ยสำคัญมาก ถ้าไม่มีคำว่าทีมเวิร์กเนี่ยงานแต่ละงานเนี่ยมันจะไม่เดินเลยนะน้องรัก คือถ้ามึงชอบขนมโตเกียวเนี่ยเราคือทีมเดียวกัน บางทีก็มีคอมเมนต์ที่อ่านแล้วเราก็เจ็บใจบ้างก็มีนะครับอย่างเช่น บอกตรงๆนะเกมอยู่ไม่ถึงครึ่งเดือนนะ คนที่เข้ามาเล่นไม่ใช่เพราะเป็นเกมแนว map เกี่ยวกับกูลหรือ map ฟาร์มใหม่ แต่มันเป็น map ของแจ็คกี้เขาถึงมาเล่นเฉยๆ แต่คนที่เข้ามาเล่นแล้วเจออะไรแปลกๆ ไม่ว่าเป็น bug บ้าง ฟาร์มเวลแล้วได้เวลน้อยต้องทำหลายๆ quest เพื่อที่จะขึ้น 1 เวล ถ้าเป็นแบบนี้อยู่ได้ไม่นาน เข้าใจนะว่าเพิ่งเป็น map เปิดใหม่เพิ่งทำครั้งแรก แต่ครั้งแรกก็ควรเอาให้ดีเลยไหม ไม่ใช่คิดจะเอาเองว่ามันดีแล้ว แล้วให้คนเล่นมาหา bug แล้วค่อยแจ้งกันเอง ผมก็ต้องขอโทษด้วยนะครับที่เกมเปิดครั้งแรกเนี่ยแล้วมัน bug แต่นั่นแหละน้องรักเราจะไม่รู้สาเหตุเลยนะว่า bug เนี่ยมันเกิดจากอะไรถ้าเราไม่เปิดให้คนเล่นเนี่ยมาเล่นกัน ทั้งๆที่ก่อนหน้านี้เนี่ยผมให้ tester เนี่ย test กันแล้ว แล้วผมก็ test กันเองด้วย แต่เรื่องมันผ่านมาแล้วครับน้องรักเราก็เก็บอันนั้นเนี่ยมาเป็นบทเรียน แล้วก็ต้องขอโทษอีกครั้งด้วยที่เกมเปิดครั้งแรกเนี่ยเราเจอ bug กัน แล้วถ้าถามว่าเกมเนี่ยอยู่ได้ไม่ถึงครึ่งเดือนหรอกมันจริงไหมผมก็ตอบไม่ได้เหมือนกันนะน้องรักว่าผู้เล่นของเราเนี่ยจะหายกันไปหมดเลยไหมกลายเป็น map ตายอะไรแบบนี้ไหมแต่ผมขอพูดไว้เลยนะครับว่าต้นทุนชีวิตกูมาจากศูนย์เรื่องแค่เนี้ยกูไม่ยอมแพ้ง่ายๆหรอกก่อนหน้านี้ชีวิตผมลำบากมาเยอะมากน้องรัก ถึงจะมีผู้เล่นมากหรือน้อยเนี่ยเราจะทำให้เต็มที่ที่สุดเท่าที่เราจะทำได้ เราจะไม่หยุดพัฒนาไปเรื่อยๆนะน้องรัก เราจะอัปเดตไปเรื่อยๆ เราจะแก้ไขไปเรื่อยๆ แล้วทุกอย่างนี้มันต้องใช้เวลาแล้วก็ประสบการณ์ต่างๆ จนกว่ามันจะจนมุมจริงๆอ่ะกูถึงจะไปเปิด map ใหม่กัน แต่มันก็จริงส่วนหนึ่งนะครับน้องรักที่คนส่วนหนึ่งเนี่ยเข้ามาเล่นเพราะว่าเป็น map ผมเองด้วยไอ้ตรงเนี้ยมันตอบยากนะ มันขึ้นอยู่กับพวกมึงเนี่ยว่ามึงเข้ามาเล่น map นี้เพราะอะไรกัน ก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกกันด้วยนะน้องรักที่เข้ามาเล่น map กูเนี่ยเพราะอะไรกัน เกมสนุกไหมต้องเพิ่มอะไรไหมเนี่ยอย่าลืมเข้าดิสนี้แล้วก็ไปพิมพ์บอกกันได้นะ หรือจะพิมพ์คอมเมนต์ข้างล่างใต้คลิปก็ได้ แต่ถ้าเข้าดิสเนี่ยบอกเลยว่าจะดีมากกว่านี้ ถ้าอยากให้ปรับอะไรเนี่ยแนะนำให้เข้าดิสแล้วมาบอกกันดีกว่านะน้องรัก แต่เรื่องประสบการณ์ในการทำ map เนี่ยมันมีเยอะกว่านี้อีกนะน้องรัก แต่ผมไม่อยากจะเล่าจริงๆอ่ะ คือถ้ากูเล่าไปแล้วนะกูปวดหัวชิบหายเลยแหละน้องรัก แต่บางทีในการทำงานผมกับไอเต้ยเนี่ยก็ผิดพลาดกันเองด้วยนะ บางทีเราบีบงานไม่เก่งบีบงานไม่เป็นกัน เราก็ฝึกกันมาเรื่อยๆอ่ะ ในส่วนตรงนี้กูกับไอเต้ยเนี่ยพลาดกันเองแล้วก็โง่กันเองด้วยขอโทษด้วยนะ การทำ map ของกูเนี่ยมันได้อะไรมากกว่าที่กูคิดอีกนะน้องรัก เหมือนมันก้าวขั้นชีวิตไปอีก step หนึ่งเลยครับ แล้วสำหรับใครที่ดูคลิปนี้เนี่ยบอกเลยว่าพิเศษมากเลยน้องรัก กูเนี่ยมีโค้ดพิเศษเฉพาะช่องกูเนี่ยให้แก่คนที่ดูคลิปนี้เท่านั้นนะ ของรางวัลที่มึงจะได้ในเกมกูเนี่ยก็คือ กูไม่บอกหรอก เดี๋ยวกูพาเข้าเกมไปดูกันดีกว่าป่ะเต้ย
ครับผม
สำหรับคนที่ดูคลิปนี้เนี่ย exclusive เลยนะใช่ไหมเพื่อน
ใช่ครับ
เราเอาโค้ดสุดพิเศษมาที่ผมไป หาจากฝรั่งเศสมาเพื่อมึงเลยนะน้องรักโค้ดก็คือโค้ดน้องรักใส่ตรงนกทวิตนี้ได้เลยพิมพ์คำว่าน้องรักดูพิมพ์ให้ดูแล้วกันนะเขียนไม่เป็นวะเอาเป็นว่าขึ้นกลางจอแล้วมึงก็ไปใส่แล้วกันนะขอโทษทีวะถ้าใส่แล้วเราจะได้ออร่าสุดพิเศษมาน้องรักนี่เหี้ยโคตรเฟี้ยวเป็นออร่าช่องกูเองหน้าม่วงยิ้มบึ้งเป็นไงเฟี้ยวไหม
เฟี้ยวมาก
ตามนั้นก็ขอประกาศทางการอีกครั้งนะครับว่า map ผมเนี่ยเปิดแล้ว map Kanom Tokyo เป็น map แนวฟาร์มหาของ PVP ทำ quest ถ้าถามว่า map กูเนี่ยสนุกไหมคงต้องให้พวกมึงเนี่ยมาลองเล่นกันเองนะน้องรักแล้วในอนาคตเนี่ยมีอัปเดตอีกเยอะแยะมากมายเหมือนกันนะแอบกระซิบหรือกันนะน้องรัก narukami โคตรมันถ้าเข้ามาเล่นใน map กูเนี่ยอย่าลืมตีบอสกองของขวัญด้วยนะน้องรักเป็นบอสอีเวนท์ที่กูเนี่ยจะเอาออกตอนสิ้นเดือนมกราคมนะมันจะได้ไอเทมพิเศษ limited นี่แหละน้องรักรีบไปฟาร์มกันด้วยแล้วการเป็น CEO map ขนมโตเกียวเนี่ยมันสอนอะไรผมหลายๆอย่างมากเลยครับกูว่ามันเป็นประสบการณ์ที่ดีที่กูอยากจะจดจำเวลานี้ไปอีกนานเลยแหละน้องรักมันทำให้เราเรียนรู้ว่าการทำงานเนี่ยมันมีระบบของมันอยู่นะต้องทำงานเป็นขั้นเป็นตอนต้องใจเย็นจัดประชุมกันมีความรับผิดชอบให้มากขึ้นและที่สำคัญเลยนะน้องรักต้องมีเวลาให้กับมันถ้ามึงรักมันจริงอยากจะฝากบอกทุกคนนะครับว่ารอติดตามเล่นแบบผมไปเรื่อยๆนะเพราะว่าผมเนี่ยจะอัปเดตกันไปยาวๆเลยนะน้องรักมีหลายอย่างมากที่ยังไม่ได้เอาเข้ามาหางตะขาบเคียวเจสันทาทาระ OWL อะไรต่างๆนานา IXA ด้วยนะจะไม่ทำให้ผิดหวังแน่นอนนะน้องรักสัญญาเลยกันนะแล้วก็ขอโทษด้วยเรื่องบั๊กต่างๆแล้วในอนาคตเนี่ย map ผมเนี่ยจะจัดทัวร์นาเมนต์ war clan กันด้วยนะใครที่ชนะเนี่ยจะได้ไอเทมสุดพิเศษไปแล้วก็ได้รับเงินรางวัลไปด้วยและ map กูจะไม่มีวันนี้ได้ถ้าไม่มีน้องยูกิกูบอกเลยว่ากูกว่ากูจะหามาได้เนี่ยสคริปต์โคตรหายากเลยมันเป็นอะไรที่หายากมากน้องรักแต่ก็ขอประกาศไว้อีกรอบเลยกันนะว่าใครที่ยังอยากจะเขียนสคริปต์เนี่ย map ผมยังรับเพิ่มอยู่นะสนใจเนี่ยทักหากันได้ใน Discord พร้อมกับส่งผลงานมาด้วยนะคือกูพูดตามตรงเลยนะน้องรักยูกิเนี่ยเปรียบเสมือนแสงไฟสว่างที่มาหากูกับไอเตยในโลกที่มืดมัวขอบคุณนะน้องรักที่ทำให้พี่มีวันนี้เรา run กันอีกยาวๆเว้ยน้องรักลุยและถ้าพวกมึงชอบคลิปเล่าเรื่องแบบนี้เนี่ยอย่าลืมกดติดตามไว้ด้วยนะน้องรักแล้วก็กดไลค์ด้วยนะกูขอแค่ไลค์แหละติดตามไม่ต้องติดตามกูก็ได้เพราะว่าคลิปหน้าเนี่ยจะเป็นคลิปที่กูต้องไปอัดคลิปกับไอ้บอสเดอะซีซิตรีวิว MRE สุดสยองกับบอสเดอะซีซิตแล้วก็ใครที่อยากจะ follow IG ผมเนี่ยผมฝากไว้ด้วยนะฝากมา follow กันด้วยนะน้องรักอยากมาดูชีวิตประจำวันกูก็มา follow กันได้นะ IG ตามนี้เลยไปแล้วนะครับผมน้องรักบ๊ายบายอย่าลืมเล่นขนมโตเกียวด้วยนะอุ๊ยเขินจังต้องไปเล่นแล้วขนมโตเกียวลิงก์ Discord ใต้คลิปเลย